แฮร์รี่ เคนดาวยิงวัย สามสิบเอ็ด ปีสิ้นสุดการรอคอยได้แชมป์แรกในอาชีพนักฟุตบอลเรียบร้อยนับตั้งแต่เป็นนักเตะอาชีพเมื่อปี สองพันสิบ หรือ ห้าพันสองร้อยยี่สิบสาม วันก่อน หลังจากที่บาเยิร์นมิวนิกสโมสรต้นสังกัดได้รับการการันตีตำแหน่งแชมป์บุนเดสลีกาประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคมที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนทำได้แค่ออกไปเสมอไฟบวก สองต่อสอง และนี่คือ เจ็ด ความเจ็บปวดก่อนวันแห่งความสุขของแฮร์รี่ เคน หนึ่ง รองแชมป์ลีกคัพ สองพันสิบห้า เคนมีโอกาสได้แชมป์แรกในอาชีพนักเตะตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว เมื่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ของเจ้าตัวผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในถ้วยลีกคัพแต่สุดท้ายสู้ความแข็งแกร่งของเชลซีที่มีโชเซ่มูรินโญ่คุมทัพไม่ไหวพ่ายไป ศูนย์ต่อสอง สอง รองแชมป์แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า ไก่เดือยทองมีลุ้นความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเพราะสามารถผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ โดยได้สโมสรจากชาติเดียวกันอย่างลิเวอร์พูลเป็นคู่ต่อกรแต่แค่นาทีที่สองโมฮัมเหม็ดซาลาห์กดจุดโทษให้หงส์แดงขึ้นนำก่อนที่ดิวอกโอริกีจะยิงประตูปิดกล่องนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ทำให้สเปอร์ของเคนแพ้อีกแล้วด้วยสกอร์เดิม ศูนย์ต่อสอง สาม รองแชมป์ลีกคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด หก ปีต่อมาสเปอร์ของเคนเข้าถึงรอบชิงในถ้วยลีกคัพอีกครั้งพร้อมกับความหวังที่จะไปถึงตำแหน่งแชมป์ให้ได้แต่ดันโชคร้ายที่ได้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาเป็นคู่แข่งและสุดท้ายต้านทานความแข็งแกร่งของเรือใบสีฟ้าไม่ไหวแพ้ไปแบบหวุดหวิด ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยซิตี้มาได้ประตูชัยนาทีที่ แปดสิบสอง จากลูกโขกของเอเมริกลาปอก สี่ รองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ แข่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเมื่อไม่สมหวังกับสเปอร์สักทีก็ลุ้นคว้าแชมป์กับทีมชาติมันซเลยโดยอังกฤษสามารถผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ได้สำเร็จเจอกับอิตาลีซึ่งหลายคนมองว่าอังกฤษมีโอกาสดีเหลือเกินที่จะเป็นแชมป์ยุโรปสมัยแรกเพราะนัดชิงได้เตะที่บ้านตัวเองณสังเวียนแข้งเวมบลีย์สเตเดียมทว่าสุดท้ายเคนได้เป็นแค่พระรองอีกแล้วเมื่อสิงโตคำรามแพ้ดวลจุดโทษต่ออิตาลี สองต่อสาม หลังเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ห้า รองแชมป์ ดี เอฟ แอล ซูเปอร์คัพ สองพันยี่สิบสาม เคนตัดสินใจย้ายจากสเปอร์ซบบาเยิร์นมิวนิกย่อสโมสรลูกหนังเมืองเบียร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม และหลังจากเซ็นสัญญาไม่กี่วันเคนก็มีโอกาสได้สัมผัสถ้วยแชมป์ทันทีเมื่อเสือใต้ในฐานะแชมป์บุนเดสลีกามีคิวเตะถ้วย ดี เอฟ แอล ซูเปอร์คัพกับแอร์เบลิซิกเจ้าของแชมป์ ดี เอฟเบโพคาล ซึ่งเกมดังกล่าวหลายคนมองว่าบาเยิร์นน่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยากแต่กลับกลายเป็นพ่ายแบบหมดสภาพด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสาม โดยที่ดานี่โอนโมกดแฮตทริกทำคนเดียวทั้งสามประตูให้ไลซิก ส่วนเคนลงเป็นตัวสำรองนาทีที่ หกสิบสาม ซึ่งเป็นเกมแรกของเจ้าตัวในฐานะแข้งเสือใต้อย่างเป็นทางการ หก อันดับสามบุนเดสลีกา สองพันยี่สิบสี่ ในเมื่อไม่สมหวังในถ้วย ดี เอฟ แอล ซูเปอร์คัพ แต่สำหรับบุนเดสลีกานั้นเปรียบเสมือนเป็นของตายสำหรับบาเยิร์นเพราะก่อนหน้านี้พวกเขาได้แชมป์ลีกมา สิบเอ็ด ฤดูกาลติด แต่ฟ้าดินเล่นตลกกับเคนอีกแล้วเพราะซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ดันเป็นซีซั่นที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโชว์ฟอร์มได้สุดโหดคว้าแชมป์ลีกแบบไร้พ่ายกดไป เก้าสิบ แต้มส่วนบาเยิร์นไม่ใช่แค่วืดแชมป์เท่านั้นเพราะโดนฟอร์เอฟเบสตุตการ์ดแซงเข้าป้ายอันดับสองอีกด้วย เจ็ด รองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ สี่ เคนและทีมชาติอังกฤษมีโอกาสได้แก้ตัวในศึกยูโรเพราะพวกเขามาถึงรอบชิงชนะเลิศอีกครั้ง และคู่แข่งคือสเปนที่โชว์ฟอร์มหรูมาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์และถูกมองเป็นทีมเต็งแชมป์ซึ่งสิงโตคำรามก็สู้ได้ดีตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งจากโคพาลเมอร์นาทีที่เจ็ดสิบสาม แต่มิเกลโอยาซาบันมากดประตูชัยให้ทัพกระทิงดุได้ในนาทีที่แปดสิบหกพร้อมเป็นแชมป์ยุโรปสมัยที่สี่ส่วนสิงโตคำรามต้องรอคอยกันต่อไป ขณะที่เคนซึ่งเตะบอลอาชีพมาสิบสี่ปีก็ยังไม่มีแชมป์จนกระทั่งมาสิ้นสุดการรอคอยในวันอาทิตย์ที่สี่พฤษภาคมสองพันยี่สิบห้าซึ่งคงจะเป็นวันที่กัปตันทีมชาติอังกฤษจดจำไปตลอดชีวิต